ที่จังหวัดกาญจนบุรีหลังจากเกิดเหตุระทึก รถบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศเบรกแตก พุ่งข้ามฟุตบาทเกือบชนเจดีย์สามองค์ โบราณสถานสำคัญและตราสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี เหตุเกิดบริเวณด่านเจดีย์สามองค์ บ้านพระเจดีย์สามองค์ หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เคราะห์ดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และพลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี มีคำสั่งให้เข้มงวดกวดขันรถบรรทุกน้ำหนักเกินอย่างจริงจัง เพื่อความปลอดภัย และป้องกันผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดน วันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 พันตำรวจเอกสันติ พิทักษ์สกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 135 ร่วมกับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรี ตั้งจุดตรวจบริเวณสามแยกเจดีย์สามองค์ สุ่มตรวจรถบรรทุกสินค้า ขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้นำรถเข้าชั่งน้ำหนักตามกฎหมาย ผลการตรวจสอบเบื้องต้น ไม่พบรถบรรทุกน้ำหนักเกิน เจ้าหน้าที่จะดำเนินมาตรการกวดขันวินัยจราจรและควบคุมน้ำหนักรถบรรทุกอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของประชาชน และอนุรักษ์สัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรี
มาตุภูมิ News Channel สถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ